สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าตรู่ของวันที่ สิบสอง ตุลาคมนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้นะคะราคาทองคำช่วงกลางวันเคลื่อนไหวทรงตัวเนื่องจากนักลงทุนนะคะยังคงคาดว่าเฟดจะเริ่มปรับลดการซื้อสินทรัพย์ตามมาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณ คิว อี ในเดือนพฤศจิกายน แม้ว่าข้อมูลการจ้างงานในเดือนกันยายนเพิ่มขึ้นน้อยกว่าคาดเนื่องจากจำนวนยอดผู้ติดเชื้อโควิดนะคะพุ่งขึ้นสูงด้านโกลแมนแซกปรับลดคาดการณ์การขยายตัวของ จี ดี พี สหรัฐในปี สองห้าหกสี่ ลงสู่ระดับ หกเปอร์เซ็นต์ และปรับลด จี ดี พี นะคะในปี สองห้าหกห้า ลงสู่ระดับ สี่เปอร์เซ็นต์ จากคาดการณ์ว่ามาตรการสนับสนุนด้านการคลังสหรัฐนะคะจะชะลอตัวลงจนถึงสิ้นปี สองห้าหกห้า แนวโน้มราคาทองคำทางเทคนิคนะคะแนะนำเน้นเก็งกำไรระยะสั้นเนื่องจากราคานะคะมีการแกว่งตัวผันผวนโดยมีแนวรับแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ดอลลาร์และแนวรับถัดไปนะคะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์และแนวต้านถัดไปนะคะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม ดอลลาร์สำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้านี้นะคะเช้าที่ สิบสอง ตุลาคมปี สองห้าหกสี่ อ้างอิงราคาของวันที่ สิบเอ็ด นะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำเพียงครั้งเดียวนะคะทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นแปดพันห้าสิบ บาทขายออก สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาททองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาท เจ็ดสิบสอง สตางค์ขายออก สองหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมปี สองห้าหกสี่ สรุปรวมนะคะของวันที่ สิบเอ็ด ราคาเป็นลบไปที่ ห้าสิบ บาทแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่ดีด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ